เลยมาเลย ขึ้นแล้วโอเคโอเคมาเลยครับ ยาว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  ประมาณนี้ก็ได้
ถอยถอยอีกไหม
ยังอยากอยากให้ถอยไปไปช่องนู้นเข้าเข้าประตูเลย เดิน เดินหน้าคืนล้ออีกนิดนึงครับ อ่า
อ๋อ
อ่าครับแล้วก็บีบไปนู่น เข้าประตูเลยง่ายดีใกล้ๆ มาเลยมาเลย เลยมาเลย เริ่มเลยครับเลย เอาแล้วโอเคไป
แปลงอ้อยมัน มันมันปลูกในนาแล้วมันมี มันเป็นนาข้าวล้อมรอบใกล้ๆครับ หนอนกอก็เลยระบาดแรงหน่อย แล้วไม่ได้ฉีดไม่ได้ฉีดยา
โดนโดนกันทุกคนน่ะ โดนกันทุกคน
ไม่ได้ฉีดยากำจัดหนอนกอ มันก็เลย หนักแล้วไม่มีเวลาไปสางใบด้วยอีกอย่างหนึงครับ
อืม ผมกดติดตามให้นะ YouTube
อ๋อครับ
แต่ผมผมก็ทำผมก็ทำเหมือนกัน
ถ้าถ้าสางถ้าสางใบมันก็จะลดได้อยู่ครับ สางใบ
จริงครับสางใบทั้งเพี้ยทั้งหนอนช่วยได้อยู่
อากาศ ถ่ายเทมันก็จะช่วยได้อยู่
ใช่ครับ ผมก็ ผมก็นี่ สี่เดือนผมก็เริ่มมีแล้ว
ครับ
ผมไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรไงผมปลูกไป
ครับ ถ้าเกิดโดยเฉพาะแปลงแปลงอ้อยที่มันเป็นแปลง มีนาข้าวอยู่ใกล้ๆอะครับ มันจะระบาดรุนแรงหน่อย
อืม โอ้ย
พวกผีเสื้อกลางคืน
จะไปเอาสารคามผมก็ไม่มีเวลาไง
ครับ
ผม เมื่อวาน เมื่อวานก็ไปเอาเครื่องหีบอ้อย เพิ่งเกี่ยวข้าวเพิ่งเสร็จ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้พอได้ขายอยู่
ครับ
กำลังไถ ไถกบไอ้ตอสั่งข้าว
ปลูกมันเหรอ
ปลูกอ้อยนี่แหละ
อ๋อเหรอ
ครับ
ตอนนี้ตอนนี้ก็ปลูกมันในนา
เอา ปลูกมันปลูกเสร็จแล้ว
เอาเลยครับ
เหลือเหลืออยู่แปลงหนึ่งปลูกมันเหลืออยู่แปลงหนึ่งแต่ว่าจะปลูกอ้อยแปลงหนึ่ง
โอ้งั้น อืม
ประมาณไร่กว่า
ครับ
ๆแปลง อ้อยจะปลูกอีกสองอีกสองสามแปลง
อ๋อ
<laughs> ปลูกไปทยอยปลูกแปลงละไร่ละไร่
อ้อยอ้อยน้ำนี่นะ
ครับอ้อยนี่แหละอ้อยสุพรรณนี่แหละ
ตกลงจะมาอยู่บ้านเลยทีนี้
อยู่บ้านนะครับก็
ไม่ได้ไปทำงานแล้ว
ทำอาชีพนี่แหละขายน้ำอ้อยนี่แหละ จะได้ไม่ต้องซื้อเขา <laughs> ต้นทุนมันแพง
ครับ ครับ
ต้นทุนแพง อย่างพี่พี่ก็อยู่ตัวแล้วเนาะผม โอ้ซื้ออ้อยมันหนึ่งต้อง วิ่งไปเอาต้องอะไรโอ้ยมันหลายขั้นตอนทำหลายอย่างโพด
มัน
เราไม่มีเวลาขนาดนั้น
ตัวตัวกำหนดก็ยอดขายต่อวันนะครับ
อืม ครับ
อ้อยแพงไหมผมว่าก็โอเคนะราคานี้มัน ซื้ออะไรมาแล้วว่ามันกำไรออกเยอะเหมือนกัน ออกเยอะแต่ว่า รายได้ต่อวันถ้ามันขายได้น้อยมันก็ไม่อยู่ไม่ได้รายวันไม่ได้
ถ้า มันคิด ผมคิดแบบนี้ไง ผมคิดแบบนี้ว่า คือยอดขายผมเท่าเนี้ยมันมันยังแพงอยู่ยอดขายผมต้องเยอะกว่านี้หรือไม่อย่างนั้นต้องมีอ้อยของตัวเอง
ครับว่า
<laughs> หรืออย่างนั้น
สองอย่างสองอย่างครับ
อย่างนั้นถ้าถ้ายอดขายขนาดนี้มันโอ้เลี้ยงดูครอบครัวมันมันหลายคนไงครับมันอยู่ทั้งบ้านนั้นห้า
ค่าแรงรายวันยังไม่ได้เลยใช่ไหม
ห้าหกคนอะไรอย่างเงี้ยมัน
ครับ
มันต้องได้ยอดขายที่เยอะ ถ้ายอดขายประมาณนี้ก็ต้องเป็น ทุนเราต้องน้อยก่อน
ครับ
แต่ตอนนี้ทุนเรายังเยอะอยู่มันก็เลยยังไม่คุ้ม
ถ้าขายออกได้วันละร้อยโลก็
ตอนเนี้ยได้แค่ค่ากับข้าว
ครับ
เผลอๆไม่พอเลย <laughs> ผมไม่มีงานประจำแล้ว พยายามทำนู่นทำนี่หลายๆอย่างไป สองร้อยห้าสิบ สองผมจ่ายสองร้อยห้าสิบใช่ไหม
ครับใช่ครับ
สองร้อยสิบคูณห้า เป็นพันสองร้อยห้าสิบ
ครับ
ผมก็เพิ่งเริ่มทำ YouTube
โอ้ครับ
ทำ เกี่ยวกับเกษตรเกี่ยวกับอะไรมีอะไรก็ถ่ายไปเรื่อยๆ
ไม่ค่อยได้ทำแล้ว ผมไม่ค่อยได้อัดนะช่วงนี้
<laughs> ไม่ค่อยได้นะ
ครับ
มันไม่มีเวลาเนาะทำ อ้อยมันก็หนักงานอ้อยงานมันหนัก
อัด
ไม่ถึงสี่สิบโลนะผมว่า
อะไรนะ
เนี่ย ไอ้นามนสวนเนี่ยแปลงกับเนี่ยประมาณสี่สิบเนาะ
สี่สิบโลครับ
สี่สิบโล
ครับสี่สิบโล
วิ่งเข้าเข้าไอ้ นาเราแป๊บเดียว
สี่สิบโล
สี่สิบโล
มาผมก็มาเส้นนี้แหละเส้นอังคมาถนนนี่แหละไม่รู้จะไปเส้นไหน ก็ไม่ชำนาญทาง
พันสองร้อยห้าสิบ